สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็แน่นอนยังมีควันหลงหลังเกมที่เชลซีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแบบน่าเสียดาย 2-2 นะครับ รวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆด้วยติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ ก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าถึงคิวของแฟนเชลซีแล้วนะครับ มีบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจเป็นเชลซีจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวรายละเอียดนะฮะเราจะเจอกันที่ไหน meeting กันอย่างไร เดี๋ยวอัปเดตกันทาง Facebook Fanpage ของ LEO Thailand หรือว่าทางช่องทางของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับกับทางถุงขยะวินวินนะครับ ก็เรามีกิจกรรมพิเศษจากถุงขยะวินวินครับไม่ใช่แค่ถุงขยะแต่เป็นเพื่อนคู่บ้านใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับก็เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆครับถ่ายรูปการใช้งานถุงขยะวินวินในสไตล์ของคุณครับกดไลค์เพจถุงขยะวินวินแล้วก็โพสต์รูปลง Facebook ของตัวเองครับแล้วก็ติดแฮชแท็ก ถุงขยะหรือว่าถุงวินวินใช้แล้ววินแชร์ไปหน้า Facebook แล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับหมดเขต 17 ตุลาคมนะฮะเราจะจับรางวัลรับผ้าพันคอเชลซีนะครับในรายการสิงห์บลูคาเฟ่รายละเอียดใครงงหรือว่าสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะฮะทาง Facebook Fanpage หรือว่าไปดูโพสต์กิจกรรมของวินวินได้เลยนะครับใน Facebook ของผมก็โพสต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะไปว่าถึง ข่าวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีอะไรกันบ้างเรื่องแรกเนี่ยเขามีการอธิบายครับประตูที่ทางเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอได้เนี่ยหลายคนยังสอบถามว่าจะเป็นลูกล้ำหน้าหรือเปล่าประตูนี้ไม่เคลียร์ไหมเดลี่เมลรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตัดสินว่าไม่มีผลกระทบที่ชัดเจนจากจังหวะของดังโกอูอัตราก่อนที่ฟาบิโอคาวาโยเนี่ยจะยิงประตูได้ทางเจมส์เบลครับเจ้าหน้าที่ VAR เนี่ยได้ตรวจสอบแล้วครับและตัดสินใจว่าการตัดสินของผู้ตัดสินเนี่ยควรเป็นการตัดสินส่วนบุคคลและไม่ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ชัดเจนและเห็นได้ชัดคือพูดได้ง่ายว่าดังโกอัตราไม่ได้มีผลกระทบต่อจังหวะประตูนั้นแล้วก็ VAR ไม่ได้แทรกแซงลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับขณะเดียวกัน Daily Telegraph ครับรายงานครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเคย ให้ความสนใจในตัวราฮีมเซอร์ลิงในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ตัวนักเตะเองไม่ได้ความสนใจมากสักเท่าไหร่ นอกจากนี้เทเลกราฟก็รายงานว่าบาเยิร์นเนี่ยได้สอบถามถึงราฮีมเซอร์ลิงในวัน deadline ของตลาดนักเตะที่ผ่านมาขณะเจรจากับเชลซีเรื่องแจ็คสันและก็ยังมีนาโปลีที่ให้ความสนใจเช่นกันอย่างไรก็ตามครับด้วยเหตุผลไม่แน่ชัดสเตอร์ลิงเนี่ยดูเหมือนจะไม่อยากย้ายไปเล่นต่างประเทศหรือแม้กระทั่งย้ายออกจากลอนดอนนะครับคือดูเรื่องเยอะบาเยิร์นก็ไม่ไปแมนยูก็ไม่ไปนาโปลีก็ไม่เอาสุดท้ายก็อยู่กินค่าเหนื่อยดีกว่าขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของรีซเจมส์ครับยังมีกระแสหลังเกมที่เสมอเบรนท์ฟอร์ดบอกว่าพวกเราไม่พอใจกับผลเสมอครับแต่เราต้องสู้ต่อไปเราต้องยอมรับผลการแข่งขันและเดินหน้ากันต่อ นอกจากนี้ริสเจมส์ก็บอกมีหลายปัจจัยที่ทำให้ครึ่งแรกของเราไม่ดีพอครับที่นี่เป็นสนามที่เล่นยากและเราลงเล่นหลังจากเบรกทีมชาติซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หนักเสมอครับแต่เราไม่มีข้ออ้างอะไรด้วยมาตรฐานของเราที่ตั้งไว้สูงมากๆขณะที่โคพาเมอร์โพสต์ผ่าน IG บอกว่าไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการแต่มีความสุขที่ได้กลับมาลงสนามเพราะว่าแกหายไปหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับขณะที่ชาโลบาก็โพสต์ข้อความบอกว่าขอโทษแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมของเราครับแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นดังหวังแต่เราจะเดินหน้าสู้กันต่อไป ส่วนกานาโชก็โพสต์เหมือนกันครับบอกว่ามีความสุขมากๆที่ได้สวมเสื้อทีมนี้ลงเล่นครั้งแรกเจอกันในวันพุธในศึก UCL ขอบคุณสำหรับทุกแรงสนับสนุน ขณะที่แม็กซ์เออร์เบิลครับผอ.กีฬาของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยออกมาบอกว่าผมตื่นเต้นมากสำหรับเกมในวันพุธนี้ครับผมคิดว่าเชลซีคู่ควรกับการคว้าแชมป์สโมสรโลกด้วยความดุดันที่น่าเหลือเชื่อของพวกเขาซึ่งตอนนี้พวกเขาไม่ได้แย่ลงเลยนะครับตรงกันข้ามเนี่ยพวกเขากลับยิ่งมีความคงเส้นคงวามากขึ้นด้วยซ้ำแต่ความดุดันแบบนั้นก็คือสไตล์การเล่นของเราเช่นกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและมีคุณภาพมากๆในวันพุธนี้นะครับอันนี้เป็นความเห็นของ Max Eberl นะฮะสตาฟของทางฝั่งไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็น เรียกว่าผู้อำนวยการนะครับผู้อำนวยการผอ.กีฬาของไบเยิร์นมิวนิกนะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าอารอนอัลเซมิโนเนี่ย ที่พลาดเกมกับดอร์ทมุนด์เมื่อวานนี้เนี่ยเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับก็กำลังฟอร์มดีๆเลยหวังว่าเขาคงไม่ได้เจ็บหนักเท่าไหร่นะสำหรับอารอนอัลเซมิโนนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จริงๆมีเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้นะครับที่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบรูโน่เนี่ยออกมาเหมือนกับตั้งคำถามเกี่ยวกับการจัดตัวหรือว่าการจัดแผนของรูเบนอโมริมนะครับเขาบอกถ้าคุณดูแมนซิตี้เนี่ยพวกเขามีโรดรีมีทีจานี่ไรเดอร์และบาเดโดซิลวาเข้ามานะครับแล้วก็มีฟิลโฟเดนพวกเขามีกองกลาง4คนต่อเรา2คนดังนั้นเนี่ยคุณต้องให้ผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังคุณ เข้ามาเหมือนอย่างกับลุคชอถึงจะทำผลงานได้ดีเหมือนกับทางทีจานี่ไรเดอร์คือออกมาคอมเมนต์แล้วนะครับแกเริ่มออกมาคอมเมนต์แล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะสำหรับแผนการเล่นก็แปลกๆนะครับเพราะว่าใช้บรูโน่เล่นกับอูกาเต้ซึ่งบรูโน่ไม่ได้เล่นตำแหน่งตรงนั้นแล้วก็ดูไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับขณะเดียวกันจานฟรังโกโซราออกมาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าโมเสสไกเซโดเนี่ยดีขึ้นมากเลยครับในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาและเขาก็จบสกอร์ได้ดีขึ้นด้วยซึ่งไกเซโดก็ทำประตูได้ในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดสังเกตการวางเท้าดีๆนะฮะค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวขณะเดียวกันก็มีสัมภาษณ์ของมาริสกาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาประมาณตี 4บ้านเราครับบอกว่าเมื่อเราต้องเจอหน้ากับทีมที่ตั้งรับหรือว่าบล็อกได้ลึกเนี่ย ผู้เล่น 9 คนนะครับแล้วก็มีเจาเปโดรอยู่ด้านหลังในแบบที่เราเล่นกับเวสต์แฮมก็คือด้วยเจาเปโดรแล้วก็เลียมดีแลบและในแบบที่เราเริ่มต้นกับฟูลแลมด้วยเจาเปโดรและเลียมดีแลบนั่นคือสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเจ้าเปโดรนะครับพูดง่ายๆคือเวลาเจอทีมรับลึกเนี่ยถ้าเขาใช้เจ้าเปโดรยืนอยู่ด้านหลังของเลียมดีแลบเนี่ยมันจะดีขึ้นแต่ว่าประเด็นคือเราไม่มีเลียมดีแลบนะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับก็เลยทำให้อาจจะมีผลต่อแท็กติกเหมือนกันสำหรับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพราะว่าเจ้าเปโดรเนี่ยเหมาะกับการเล่นเป็นตัว support มากกว่านะครับขณะที่สื่ออย่าง Defensa Central นะครับอันนี้ตีไว้เป็นลือเลยบอกว่าเรอัลมาดริดหวังที่จะเซ็นสัญญากับเอนโซ เฟร์นันเดสจากเชลซีหากสโมสรจาก Premier League เนี่ยถูกลงโทษอย่างหนักจากการละเมิดกฎ 74 ครั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่มีข่าวแต่นี้อยากจะบอกว่าให้ตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับขณะที่มุนโดเดปอร์ติโวสื่อในสเปนรายงานว่าเชลซีเอเวอร์ตันไบรตันทั้งหมดเนี่ยพยายามติดต่อไปยังบาร์เซโลนาเพื่อหวังคว้าตัวมาร์คบาเนากองกลางดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับอาจจะดูเงียบๆหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ประเด็นกระแสไปอยู่ที่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ